สวัสดี เช้าวันเสาร์ที่ 7 สิงหาคม 2564 ครับ เพื่อนๆ และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้คนเกษตรมือใหม่ วันนี้ผมจะมาให้น้ำทุเรียนนะครับ แต่วันนี้ผมจะไม่ใช้ <laughs> จะไม่ได้ใช้แรงงานนะครับ จะไม่ใช้แรงงานสัก2 วันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมไปรับวัคซีนมานะครับ ก็เป็นวัคซีนโควิดนะครับ เข็มที่2นะครับ ก็เป็นแอสตราเซเนกานะครับ วันนี้จะ save ร่างกายไว้หน่อยนึง จะไม่ใช้แรงครับผม จะต้องรักษาร่างกายนะครับ เดี๋ยวมีปัญหานะครับวันนี้มาชมทุเรียนก่อนนะครับ ก่อนให้น้ำจะมาดูทุเรียนต้นที่ ผมทำต้นโน้นนะครับ ใบที่ใบเขาเหลืองนะครับว่าแก้ไขแล้วก็จะเป็นไงบ้าง แล้วก็ดูกลุ่มนี้ด้วยนะครับ ดูการพัฒนา ดูหน่อยนึงครับ ดูการพัฒนาการ ตอนนี้ก็หญ้าขึ้นอีกแล้ว <laughs> แต่ฝนหยุดตกไปนานแล้วนะครับ อาทิตย์นี้ไม่ตกเลย แต่ก็เนื่องจากเป็นการให้น้ำหญ้าเขาก็เลยขึ้นตามความชุ่มชื้นนะครับ ตรงนี้ก็หญ้าก็ ค่อนข้างที่จะหนา แต่ก็ มีการ จะมีการถอนออกบ้างนะครับ แต่ส่วนบริเวณโคนเขาก็จะให้อยู่ ลักษณะนี้นะครับ โคนต้นนะครับ ก็จะให้อยู่ประมาณนี้นะครับ โคนต้นนะครับ ดูต้นนี้ ต้นนี้อาทิตย์ที่แล้วผมก็ เนื่องจากกิ่งเขาเยอะไป ผมก็เลยตัดออกนะครับ ผมจะตัดกิ่งออกนะครับนี่ตัดออกบ้างนะครับ เพราะว่ากิ่งเขาซ้อนกันเยอะไปเนี่ยเขาก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่า เขาจะไม่ได้รับแสงนะครับ ตัดออกเยอะอยู่นะครับ หลายกิ่งอยู่ครับ ตัดออก นะครับ คือให้กิ่งเขารับแสงแล้วก็ให้โปร่ง นะครับ ผมจะทำแบบนี้ ต้นนี้ ดูต้นนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ให้น้ำนะครับ การให้น้ำผมก็จะให้น้ำประมาณ สำหรับผมก็จะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ8 โมงถึง9 โมงนะครับ การให้น้ำ ทุเรียนที่ผมปลูกนะครับ ก็จะเป็นการให้น้ำประมาณนี้เวลานี้นะครับ แต่ละ สวนแต่ละท่านแต่ละ นั่นที่ปลูกนะก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เวลาการให้น้ำนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ แล้วแต่ความ โอกาสนะครับ แต่ละท่านจะให้ แต่ผมก็จะให้ประมาณ8โมงถึง9โมง กิ่งนี้ผมก็ตัดไปนะครับ ที่เคยมาดูตัดนะครับ <laughs> แมลงกัดเขา จริงๆผมก็ตัด จริงๆไม่อยากจะตัดสั้นขนาดนี้ครับ อยากจะตัดให้มันขึ้นมาสักหน่อยนึง อย่างน้อยๆก็เซนประมาณเซนกว่าๆเนี่ย เพราะว่า เขาจำกัดนะครับ เขากัดตรงนี้เลยขึ้นมานิดเดียวผมก็เลยตัดตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้กิ่งนี้ก็เริ่ม ที่จะตรงขึ้น น่าจะเป็นกิ่งจะขึ้นเริ่มขึ้นเป็นประธานกิ่งประธานนะ กิ่งนี้ก็ตาม <laughs> วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาเดินดูเช้าๆสำรวจตรวจตาดูก่อนให้น้ำนะครับ ว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต้นนี้เป็นไง สำหรับต้นนี้ก็ ปลูกล่าสุดก็โตเร็วเหมือนกัน เนี่ยดูยอดเขานะครับ ดูยอดเขา แต่ใบ อันที่ก่อนเนี่ย อันก่อนเนี่ยใบรอบก่อน ใบเขายังเล็กอยู่นะครับ อาจจะเป็นว่า เขาเลี้ยงหลายกิ่งเขาอาจจะใบเล็ก แต่รอบนี้นะครับ รอบนี้ก็ ดูยอดเขาออกทุกยอดเลยนะครับ ออกทุกกิ่ง ดูยอดเขาจะโตนะครับ รอบนี้ ดูเขาจะ รอบนี้น่าจะเป็นใบที่โตนะครับ ใบที่ใหญ่เพราะว่าดูยอดเขาใหญ่มากนะครับเขาจะมีทุกยอดนะครับ มีทุกกิ่งทุกก้านที่เขาออกมาเนี่ย มีหมดนะครับ มีหมดเลย ก็ดูๆไปนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สามต้นนี้เอา ไปดูต้นที่ผมทำให้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ต้นที่สองต้นที่ว่าใบเหลืองมาดูหน่อยนึง นะครับ ต้นนี้เป็นไงบ้าง แต่ก็ยังเหลืองอยู่นะครับ แต่ก็ มีเขียวขึ้นมา นิดนึง นิดนึง ดูใบก็ ดูจะมีมันวาวนิด เขียวมันวาวออกมา น้อยๆนะครับ <laughs> แต่ใบยังเล็กอยู่ ก็เลี้ยงกันไปนะครับต้นนี้ก็ แก้ไขปัญหาเรื่องใบเหลือง ดูต้นนี้นะครับต้นนี้ต้นที่เหลืองมาก นี่เลย เป็นงี้ ดูยอดเขานะครับ ตอนนี้ก็ยอดเขาเริ่มออกนะครับเนี่ย ยอดเล็กเดี๋ยวเขาก็โตนะครับเนี่ย ยอดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ดูเล็กมากแต่ว่าเขาก็เริ่มโตขึ้น เดี๋ยวต้องรอดูรอบนี้นะครับ รอบนี้ว่า ยอดเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ส่วนที่ใบเขาเหลืองตั้งแต่ก่อนผมคิดว่ามันคงจะได้ประมาณนี้แหละครับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆ ดูใบก็มีมันอยู่นะครับ มันวาวอยู่ เนี่ยมันเริ่มเขียวมา หน่อยนึงนะครับ นี่โดนแมงกัด <laughs> แมงกินูน <laughs> เนี่ยนะครับ ดูเขามีมันเขียวอยู่นะครับ มันวาวอยู่ ก็ลองดูนะครับเนี่ยยอดใหม่เขาขึ้นมา ก็รอดูนะครับรอดูยอดต่อไปนะครับว่า เขาจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ติดตามเนี่ยเพิ่งทำไปเมื่อน่าจะ วันไหนอ่ะวันน่าจะอาทิตย์ที่แล้วนะครับที่ผมทำโคนทำโคกให้ แล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่นี่ให้นะครับ ก็มาดูนะครับค่อยๆมาติดตามกันดูว่า เขาจะ เป็นอย่างไรนะครับ สองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปให้น้ำทุเรียนก่อนนะครับ จะเป็นการให้น้ำวันนี้จะไม่ใช้แรงงานเลยนะครับ งานเบาๆให้น้ำแล้วก็ ทำนิดๆหน่อยๆจะไม่ใช้แรงขุด ไม่ใช้แรงที่ว่าเยอะๆนะครับเพราะว่า รับวัคซีนมานะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมไปให้น้ำทุเรียนก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับ สมาชิกที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ